เหรียญครุฑค่ะ ครุฑบาทปี 17 ครุฑบาทปี 17 เหรียญนี้ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะคะ เหรียญครุฑบาท ครุฑ เหรียญหมุนเวียนค่ะ เหรียญ 1 บาท พ.ศ. 2517 เราจะเรียกกันว่าครุฑ 17 ครุฑ 17 นี่จะมีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใด เพราะความเชื่อของเลขศาสตร์จากดวงดาว โหราศาสตร์บวกกันผสานกัน หลอมเหลวของน้ำนะคะ เป็นธาตุน้ำผสมเหรียญกลมเป็นธาตุลม 1 กับ 7 บวกกัน 2 กับ 5 บวกกันเป็นธาตุดินธาตุไฟนะคะ ดินน้ำลมไฟอยู่ในเหรียญเดียวกันครบ ครบธาตุค่ะ เขามีความคมขลัง อันนี้เหรียญ โอ้ เหรียญ 1 บาทค่ะ 1 บาทเสด็จนิวัตเนี่ยค่ะ ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะคะ 1 บาทครุฑเมื่อกี้ก็ 20 บาท 1 บาทเสด็จนิวัตรับ 20 บาท 1 บาทโปรยข้าวรับ 20 บาท 1 บาท 2,500 นะคะ ทุกคน 2,500 นะ ไม่ใช่ปีอะไรนะ 2505 นะ ดูให้ดีนะ เขาเป็นตราแผ่นดินเหมือนกัน เหรียญเขาก็คล้ายๆ กันนะคะ อันนี้จะเป็นเสด็จนิวัตสองเหรียญ 2,500 สองเหรียญ 2,500 อยู่ก่อน 2,500 เสด็จนิวัตโปรยข้าวสองเหรียญ แต่เหรียญเขาผ่านใช้ค่ะ เป็นปกติของเหรียญผ่านใช้นะคะ ก็ไม่สวยนักนะคะ แต่ก็โอเคอยู่ เพราะเหรียญเขาหายากเนาะ ก็มามี 50 สตางค์ 50 สตางค์ปี 2493 ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 5 สตางค์ 2493 รับซื้อเหรียญละ 20 บาทเหมือนกันนะคะ เหรียญนี้ป้านาถให้ 20 บาท เพราะเป็นเหรียญผ่านใช้ แต่อันนี้ไม่รับนะคะ ให้แลกหน้าเหรียญ เหรียญกลุ่มนี้ค่ะ เหรียญกาญจนานะคะ ป้านาถไม่รับซื้อทุกหน้าเหรียญนะคะ เหรียญกาญจนา เนื่องจากว่าทางกรมอะค่ะ เขาปล่อยแลกหน้าเหรียญตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีราคา ไม่เป็นราคาบวกค่ะ ไม่ได้มีราคาส่วนต่าง ได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ กาญจนาทุกเหรียญเลยนะคะ แม้กระทั่ง 2 บาท 2 บาทก็แทบ ก็รับซื้อแค่ 3 บาทอะนะ 2 บาท เหรียญ 2 บาทตัวหนาค่ะ ตัวหนาที่มีไส้ทองแดงอะนะคะ กาญจนา เพราะจำนวนผลิตเขาเยอะค่ะ อ่ะ มาดูต่อกัน กาญจนา เหรียญ 20 บาทที่ระลึกก็เช่นกัน 20 บาทที่ระลึกก็ไม่รับซื้อค่ะ รับแลกเท่าหน้าเหรียญเท่านั้น เหรียญ 10 บาท 10 บาทที่ระลึกรับซื้อเหรียญละ 13 บาท เหรียญ 5 บาทที่ระลึกคละวาระมานะคะ 5 บาทที่ระลึกคละวาระ รับซื้อเหรียญละ 7 บาท โอ้ย มี เขาก็เก็บเล็กเก็บน้อยเนาะ เนี่ย มีครุฑแต่เยอะหน่อย ก็มีเหรียญครุฑ ครุฑเฉียง ครุฑเฉียง 2520 ค่ะ 2522 ค่ะ รับเท่ากัน 2522 กับ 20 รับเท่ากัน เหรียญละ 12 บาทค่ะ